มีมีดอยู่บ่เอามีดมา
ฮะปลาตับเด็กบ่
ปาดกินปิ้งกินมื้อนี่ละ กินเที่ยงนี่
เฮ้ย คนน่ะให้ท่าขนาดนี้ก็ได้ โอ้โหย เฮ้ย แกชื่ออะไรอ่ะกินข้าวยัง
เบิ่งดู เบิ่งดูมันใหญ่สำใดแล้วมามาเบิ่ง้มาดูนะ
โอ ตุยนุ้ยขนาดเฮ้ยหมอนี่เฮ้ย ตุยนุ้ยขนาดเลย
เอามาเบิ่งมาดูนะ
ฮะ
ให้เบิ่งมาดู ที่เอาไป
เออ
เออนางลงนางลงบ่ให้เบิ่งก็ได้เสื้อ
ปิ้งกินนี่
ระวังเด้ออย่าอย่าย่างเขาในบริเวณข้างในเด้อ
เอามีดมาตีมันเบิ่งว่า โตบ่ใส่เกลือเป็นตะปู
แถวนี้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวตะปูนะลูกนะ ตะปูเหยียบตะปูเจ็บได้
เดี๋ยวจะปูว่า
หมอฉีดยาได้ จับเจือนี่เออหาเหาหายังให้หมานี่ เอ้ยหมาก็ได้เนาะ สบายคัก
ปักโคตัวนั้น
เออนะ
โตโก้
สบาย
โกโก้
อ้าวจ้อย โกโก้กะแก
ขนของออก
อืม
ระวังตามได้หนูนะมันโตตามไปได้
อ้าว ต่อไปก็จะเป็นการขนอิฐอีกโอ้มีล้อบ่ว่าคนทีเดียวนี่ มีรถเข็นไหม
รถเข็นนี่แต่เอามายังไม่ไหวว่าเสียวมามืออื่นก่อน
เฮ้ย
มันเต็มคันรถซะก่อน
ไม่นะตะวุฒนะ ไม่มีแล้วเนาะตะวุฒต้องขนมือละ เนี่ยขนมือดิ เอา
เดี๋ยวเรา ลื้อนี่ก็ได้เราจะได้ขนออกไปแจก
แมนแมน ถ้าลื้อตัวนี้มันสิโอเคเลยแหละมันจะไม่ต้องย่างอ้อม ที่เหลือก็เล็กๆน้อยๆเป็นขยงขยะก็เก็บออกนะคะ เสร็จมานี่ละ อ่าก่อนตอนนี้มือเปื้อนหมดแล้ว ต้องปิดหน้าปิดตาอย่างดีใช่ไหม อ่าเออ สมบัติยังนั่น
อืมนั่นแหละ ขาดมันขาด
อืมศาสตร์ เอาศาสตร์เพิ่นศาสตร์เก็บไว้อย่างดี อืม วางเลยวางเลยเออ
เดี๋ยวเอาบันไดมา
มีที่บันไดเหรอ
นี่อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวไปเอาให้
มา เดี๋ยวมาดามเอาบันได จะเตรียม เปิดเปิดข้างนี้ก่อนมันจะได้เอาเอาเอาของออกแบบ บ่ต้องย่างไกล ตอนนี้เคลียร์ของภายในบ้านนี่เกือบหมดแล้วเราเนี่ย ที่ที่เหลือเราก็จะ
บันไดมา เอา
เปิดอันนี้แล้วก็แล้วดอก
แอน
ว่าสิบริคนไปเลย
โอ้ยปวดท้อง
สิเป็นงูอยู่
เอามาจับ
เลย เปิดแล้วงูเอเล่เอที่คิดที่ไหน
งูบันได กระสอบนะค่ะบอก
สอกาย
มา เจ้าก่อนนี่ใส่ได้อีบ่นี่
ได้อยู่แต่บนนี้บนได้ใช่แล้ว
โอ้ย ได้ที่เวกุสมานได้อีบ่
เอาเดือเข้าทอเติงเจ้าที่เจ้าทางเติงอ่อนเฮียสิอ่ะ
ฮะจะบอกจะบอกจะที่จะทางมันยัง
ยัง
จะต้องบอกนะมัน ป้องป้องปังปังไหม
เราทาสบ้าอะไรเราทาสบ้าเติง
อืม พอแตกตื่นนะเสียง เฮาเฮ็ดเวียกให้งานเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
อืม
เออ
เมืองว่า
หืมบ่เป็นดอกเจ้าน่ะเจ้าเห็นน่ะ คอยสิฮู้จักนำเฮาบ่ บัดเด้ลูเด้ลองเนื้อว่าแตเนอะอีก บอกเพิ่นล่ะ
ดื้อเลยวันนี้นะ
ยกมือขอเพิ่นก็ได้
เออ
บอกว่าลูกหลานมา
เออ
เข้ามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้ อย่าทวงอย่าหยังก็เว้าไปเลยเนาะ
บอกเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานบอกเพิ่น
อย่าทักอย่าทวงเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้ข่อยอยู่ก็เว้าไปน่ะ
ให้ลูกอยู่ลูกไม่อยู่ไม่กินเพิ่มเติมมีมองอยู่มองอาศัย
อืม ทักอย่าทวงเขา
แล้วโป้งโป้งปังปังกัน
อ่ะให้เลิกกันเลย
จริงๆก็ต้องมีผู้เพียงดอกไม้พู้นแล้วน้ำพู้นแล้ว
เออนี่ก็เอาละ
ว่าเนื้อที่ใจคนเนี่ย
อืม เอาให้ราบรื่นได้บัดนี้เออ
อืม
จอมเรือเลย หนึ่งสองสาม
อืม
บ้าตากังฟูว่ามันเถื่อเนี่ยวะ
คือมันรื้อมันง่ายอยู่แล้ว
นะ แป๊บเดียวท้อนั่นแล้ว
ระวังไฟเลยระวังไฟเลย
เรียบร้อย
จะเพียงเพียงจะบันไฟเนี่ย
อ่ะโอเค
อืมตัดสมอไหน
ทีนี้เดี๋ยวมาช่วยกันดัน
โอเค
มียังอยู่บ่ข้างหลังเนี่ยที่ไปทับอียังอยู่บ่
มีหรอวะเขาเห็นเต็มอยู่
บ่มีแล้วเมื่อวานเขาก็ย่างอยู่ดิ
บ่แม่นข้าวของเต็มอยู่ข้างล่างหันเรากองไว้หัน
บ่
ก็ไปเบิ้งก้อนนะ
ที่หมอ ฮะ มีกองด้วยเหรอ
เออไปเบิ้ง
มาสั่งบายอีก ใครบอกเมียตัก มาเมีย อืม เจอเจอ
นะ เดี๋ยวค่อยๆงัดเอาทีละแผ่นเอาซะเนาะ เอาคตีกว่าตะกี้เดี๋ยววะ
ระวังสายไฟได้ระวังสายไฟได้
เดี๋ยวไปดูด้านด้านหลัง
สกอโลนสายไฟเส้นลักได้กี่ได้เฮิมกี่
จะไปหัดอย่าเนาะอ่ะ
นี่ว่ามันไกลอยู่
อันไปช่วยแนวงัดอะไรมั่งสุเพียวด้าน
เออเออ มานะ ช่วยกัน
แรงกว่าวิ่งมุดที่ได้ดี
จับวัด
เดี๋ยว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 จ้ามันก็ไม่หลุดถ้าไม่ตัดตรงนี้ออกก่อนข้างล่างนะ เดี๋ยว
โอ้ยอ่อนเนี่ยนะ
ฮะ นั่นมาผ้าพูน เร็ว
ดันสมอทำไมเป็นตอกอะดอก
เอาเลย ว่าตัวนี้มันจะ
เอาอะไรมาคะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่แม่นะ มาให้เหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับโอ้ปนงมา
ไปเลยสวัสดีค่ะ
โอ้ หาที่ตอบอีกคอนอยู่ไหนสมมติ
บอสตีเขาสตีออก
มานะมีดมีดมีดนะมา
ฮะ
เอาปนงก็มา
อ่าไม่ได้ไปเลี้ยงควายป้อยแล้วอ่ะ
ไปสิบเอ็ดโมงสาม
อ๋อ ไปสิบเอ็ดโมง
จ้ะ ไปไปเที่ยง
แล้วก็ พามันมาตอนแรกบ่
ไปมาบ่ายสิบหกนาฬิกา
อ๋อ
ไปไปสิ ไปสิบสามนาฬิกา
เออรื้อเลย ไปช่วยกันรื้อ เดี๋ยวผมจะรื้อข้างนอก
เอ๊ะแล้ว
เอาช่วยกันช่วยกัน อ่า อ่า โอ้กระโดดโอ้ โอ้ โอ้ สวัสดีครับปนงมาช่วยงานแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้ มาโอ้ อ่า นี่ เขาเรียกว่าการ
ระวังสายไฟเด้อ นะระวังระวังมาดามให้กี่อะไรเต้นกี่ระวัง
ช่วยงานเลยยังไม่ได้บอกเลย เอา โอ้
เออ ทางลงแน่ อย่าลงทางทางเทิง นั่นลงมานะคะเนาะ ระวังระวังระวัง
ระวังระวังระวัง
ตีนพากันได้
เออแมน
ฮะ
เออย่าฟังนี่นะย่า
เอาไฟลงหน่อย
อย่าเฝ้าเอาไฟ
เดี๋ยว
เอาไฟลงหน่อย
เดี๋ยวฟังนี่ก่อนก็ได้
เออ
เออ
เอาลงให้สุดเอาลงดีๆนะคันเอาอีหยังตัวหันกาลงหัน
มันยังดอกลงคุณแล้วลงตัวใหญ่แล้ว
ป
เออ
มันยัง
าโท
เอาลงดีๆอย่าเฝ้าตีตัวนี้หันให้เพิ่นย้ายอันนั้นก่อน
เออ
โอ้ยมาตั้งกันเลย
โอ้
หนีไปเบิ่งกัน
ปะโน
ด้วยเสื้อกระต่ายเด็ดเสียเลย
นะ
ปะโนซักซักกันแล้ว มามาทางนี้มาดิ
อย่าเฝ้าเฮ็ดตะวุดอยู่หันนะปล่อยก่อน
ไฟไฟเฮ็ดเฮ็ดจะไฟเดี๋ยวเฮ็ด
มา
เออ
มาทางนี้มาดิ
ทางนี้เหรอ
เออทางนี้
แมนเอาเลย
ดูก่อนว่าเป็นยังไงมีดินถมหรือเปล่า
อ้าวจัดไป
จับไฟ
โอ้ย
วิ่งเล่นให้เดียวให้กระตุ้นอีก
เรียบร้อย
ว้าย
เย็นเย็นปันยัง
เย็นเลยบ้านนี้
เย็นปันยัง
สบาย
เรื่องรื้อมันถนัดมากเลยเนาะ
ระวังไม้มันลงใส่เลยค่ะ
อ่าสังกะสีเจ้าสิกองไม่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวยัง หามองเก็บโอ้ยนอกคนละ
โรงเรียน
ไปเทิงกันแน่เทิงกัน
ส่วนพ่อ
พ่อเจ้าวันนั้นบอก
เออ
พ่อตะวุฒมา
พุทธมหาตะวุฒ
มา
ได้บอกคนจะบอกว่ามีคนจะมาเฮ็ดไอ้นี่เฮือนนี่ยังหัน
ได้แล้วดูเหรอ
โอ้ยเพิ่งดีใจเหรอปะ
อ๋อก็ได้ก็บอกคนเลยเนาะ
นะพอตะวุฒมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาของทางนี้ยังเจ้า
มันมันมัน เออ
ก่อนโทรศัพท์เด้อ
อ่าสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ตะวุฒ ตะวุฒ ตั้งทางนี้ไว้ตรงนี้ได้มันสังกะสี เอาไว้ตรงนี้
ไปแต่เราไปจะไหน
เออฟังนั่นเจ้าน่ะได้ปะ
ยัง
เลยได้
สวัสดีครับคุณพ่อ
บางทีเออนั่นละนั่น
สวัสดีค่ะ
นั่น
มาฟังแจ้งบ้านให้ผม
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ